ก็ วันนี้นะครับ ไม่มีอะไรทำครับ ก็พามาดูไก่หนุ่มนะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็สวยนะครับตัวนี้ ช่วงนี้โรคลงนะครับโรคหาโรคอะไรลงนะครับ ก็เลยไม่กล้าเอาลงดินเลยช่วงนี้ ไม่ได้ถ่ายให้เพื่อนๆได้ดูเลย ตัวนี้ก็สวยนะครับ ตัวนี้ เสียงก็ดีนะครับ เสียงดี น่าเข้ามากตัวนี้ แล้วก็ไก่หนุ่มนะอีกตัวตัวนี้นะครับ ตัวนี้เพิ่งจับมาปล่อยไว้ที่สวนนะครับ ไม่รู้ใคร มายิงครับ ดูปีกนะครับ ปีกห้อยเลยครับ ตัวนี้ ก็เลยจับกลับมา ไว้บ้านนะครับ ลูกเพาะที่สวนนะครับสองตัวนี้นะครับ โอเคครับ แล้วก็ ชุดที่เล่นๆอยู่ก็มีตัวนี้นะครับ ตัวที่เล่นอยู่ ตัวนี้ก็เล่นอยู่นะครับ ตัวนี้ก็ต่อเข้าแล้วนะครับ ตัวนี้ แต่ว่าแถวบ้านนี่ไม่มีไก่ ป่าที่แบบ กล้าตีนะครับ มีแต่ไก่ป่าหนุ่มๆนะครับ ไม่รู้ตัวแก่ๆนี่ไม่รู้ไปไหนหมดนะครับ สงสัยปีที่แล้วไม่เหลือนะครับ แล้วก็ตัวนี้ นี่เดย์แฟดตัวเดย์แฟดของผมนะตัวนี้นะครับ ตัวนี้นี่สวย มัดไว้ดูเล่นนะครับตัวนี้ เดย์แฟดยังไม่ต่อเลยนะครับ เอาไปครั้งเดียวครับไก่ป่าเข้าครับแต่ก็ไม่กล้าตีเหมือนกันแถวบ้านผมนี่เป็นไรไม่รู้ครับ ไก่ป่าไม่ค่อยกล้าตีเท่าไหร่ มีแต่ไก่ป่าหนุ่มๆครับก็เลยไม่ตี ตัวนี้ สองตัวนี้ แล้วก็ ช่วงนี้ก็อากาศเย็นๆนะครับ ตัวนี้ครับตัวนี้ก็พ่อนี่ พ่อไปแบ่งมาจากญาติฝั่งเรานะครับ พี่น้องฝั่งเรา ตัวนี้เมื่อเช้าก็เอาไปนะครับไก่ป่าเข้าเหมือนกัน แต่ก็ไม่กล้าตีนะครับไก่ป่าหนุ่มๆครับ เข้าไวมากแต่ว่ามาถึงก็ไม่กล้าตีเหมือนกันครับตัวนี้ก็เสียงก็ ใช้ได้นะครับเสียง พามาดูตัวนี้ครับ ช่วงนี้ก็ โรคลงครับไม่กล้าย้ายไก่เลยนะครับช่วงนี้ ไม่กล้าย้ายไปไหนเลย ก็มีตัวนี้นะครับ ตัวนี้นี่พิเศษหน่อยครับตัวนี้ เสียงจะพิเศษหน่อยครับก็เลยเอามาเพาะ ไก่รุ่นครับหนุ่มๆอยู่นะครับ แต่ว่าเสียงดี ก็เลย หาตัวเมียเอาตัวเมียมาให้สักตัว ตัวเมียก็เป็นลูกของเจ้าอาคมนะครับตัวนี้ เจ้าอาคมก็ไม่อยู่แล้วนะครับ พ่อพันธุ์ตัวรักของเพื่อนนะครับ แต่ว่าตายไปแล้วนะครับ ตัวเมียก็เป็นลูกของเจ้าอาคม ตัวนี้นะครับ ไก่หนุ่มที่สวนนะครับ ก็จับมาเสียงดีครับ ก็เลยเอามาเพาะสักชุดหนึ่งเอาไว้ลุ้นปีหน้าครับ อยู่กับตัวเมียแล้วก็ไม่ค่อยขันเท่าไหร่นะครับตัวนี้ ตัวนี้ก็สวยนะครับ นี่ ปี้โชว์หน่อยลูก โอเคนะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ วันไหนว่างๆ ถ้ามีอะไรเดี๋ยวมาอัปเดตให้ดูครับผม